มาวันนี้พามาดูชุดนอนนาประกอบสำเร็จนะคะ ใช้ง่ายมากนี่เลย ตัวนี้จะเป็น ห้าพันหกร้อย วัตต์ ประกอบครบแบบนี้ ดูครบให้ไปถึงพร้อมใช้ มีอะไรได้บ้าง สายแผงตัวนี้เอาไว้ต่อกับแบต สายดิน แท่งกาว ได้ครบ ครบแบบนี้เลยเป็นชุด จะใช้อะไรเสียบตรงนี้ได้เลย ประกอบสำเร็จง่ายมาก พร้อมกับแบตเตอรี่ สอง ก้อน ตัวนี้จะเป็น สองร้อย แอมป์ สิบสอง โวลต์ ตัวนี้เป็นรุ่น ยี่สิบสี่ โวลต์ พร้อมกับแผง แผง หกร้อย สอง สองแผงนะคะ ตัวนี้ใช้อะไร เครื่องใช้ไฟฟ้าพื้นฐานบ้านได้ปกติ ทีวี พัดลม ตู้เย็น เครื่องซักผ้า หม้อหุงข้าว ชาร์จมือถืออะไรได้หมด แล้วเพิ่มแอร์ เก้าพัน บี ที ยู อีกตัวหนึ่ง แต่ว่าเวลาใช้แอร์ก็อ่ะดูโหลดเอา เพราะว่ามันจะใช้ไฟเยอะหน่อยนึงนะคะ ตัวนี้ส่งให้ถึงบ้านในราคาเพียง สามหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ชุดนอนนานะคะ ไม่ใช่ชุดใส่ไปนอนนานะคะ คลิปที่แล้วนะคะ ลูกค้าถามมาเยอะมากเลย ตัวนี้เราเพิ่มแบตให้นะคะ สามหมื่นเก้าร้อย บาท ส่งฟรีจ่ายปลายทางค่ะ